ก็ต้องขอไหว้ทุกท่านก่อนเลย ตอนนี้เป็นเวลา สอง อาทิตย์แล้วสำหรับเกมค่าย Ubisoft ที่อิงเนื้อหาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับนักรบนี่ บางคนก็เล่นจบไปแล้วทั้ง multiplayer แล้วก็แคมเปญ ส่วนในวันนี้ช่อง JUST PARK ไม่ได้จะมาเล่นให้ดู แต่ว่าจะมาสรุปเรื่องให้ฟังเพราะไปแปลมานี่ โอ้โห ดีจริงๆกับ For Honor Story คำเตือน คลิปนี้ spoil เนื้อเรื่องล้วนๆ ใครยังไม่เล่นนี่ปิดก่อนได้เลยนะ แล้วถ้าแปลอะไรผิดนี่ขออภัยด้วยจริงๆ แม่
The great warlords of the
เนื้อเรื่องได้กล่าวข้างต้นว่า กลุ่มกองกำลังที่ชื่อว่าไอรอนนี่ได้ทำการครองพื้นที่ที่ชื่อว่าแอดเฟลมาอย่างยาวนาน จนเมื่อกระทั่งเกิดภัยพิบัติขึ้น กลุ่มของไอรอนก็ได้อ่อนแอลง ความโกลาหลมากมายเกิดขึ้นเนื่องจากการแย่งทรัพยากรสุดท้ายก็มีกลุ่มหนึ่งเติบโตขึ้นมาท่ามกลางไอรอนนั่นคือ Blackstone ซึ่งเป็นกองกำลังที่มีความตั้งใจต้องการให้นักรบสามเหล่านี้อยู่กันอย่างเหมาะสม
Hervis Dobney.
เนื้อเรื่องต่อมานี่ได้เล่าถึงตัวละครที่ชื่อวอร์เดนซึ่งอยู่ในกลุ่มไอรอนกำลังโดนพวกแบล็กสโตนนี่เข้าตีเลย ไอ้นี่มันเดอะร็อกชัดๆปวดหัวเลยกู พอแบล็กสโตนนี่กระทุ้งประตูเข้ามาได้ แม่ทัพแห่งแบล็กสโตนที่ชื่อว่าโฮเดนคลอเนี่ยที่หน้าเหมือนพี่เดอะร็อกนี่ก็โชว์เทพสักพักหนึ่งก่อนที่จะตะโกนเรียกแม่ทัพของฝ่ายไอรอนที่ชื่อโดมินีเฮอร์วิดเนี่ย
Domini! Domini, show yourself!
หลังจากแม่ทัพโดมินีเฮอร์วิดจากไอรอนปรากฏตัวนี่ก็เกิดการท้าหนึ่งหนึ่งขึ้น แต่ไอแม่ทัพฝั่งไอรอนมันป๊อตว่ะ มันบอกว่าเฮ้ยสู้กับเองแม่งฆ่าตัวตายชัดๆโฮเดนครอสแห่งแบ็กสโตนก็เลยยื่นข้อเสนออย่างหนึ่งแทนนั่นก็คือ
Then fight my second.
เออเขาต่อให้ขนาดนี้แล้วมึงควรยอมรับนะ แค่ลูกสมุนเองเก่งไม่ถึงครึ่งของเขาหรอก แต่ทว่า
You will be my second.
เอามาโยนขี้กูเฉย มึงเป็นหัวหน้าภาษาอะไรวะเนี่ย
All right then.
หลังจากนั้นก็เกิดการดวลระหว่างไอกระจอกจากแบ็กสโตนกับไอกระจอกจากไอรอนที่เป็นตัวเอกที่เราเล่นเนี่ย มันก็ต้องชนะไง เรียบร้อย พอชนะเนี่ย พอดวลจบพี่เดอะร็อกของเราก็เห็นแววอยากเอาไปเป็นลูกน้องมีฝีมือขนาดนี้ไม่ควรอยู่ที่นี่เลย
Kneel.
จริงๆแล้วเนี่ยผมชอบจิ๋วมากกว่าอะอ๋อเขาให้คุกเข่าโทษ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 แหมตลกตายละ ต่อมาเราก็โอนฝั่งจากไอรอนไปเป็นแบ็กสโตนอย่างหน้าตาเฉยเลยโอ้โหเรียบเรียงไม่ถูกว่ามันไปได้ยังไงวะเนี่ย คือไปดวลกับเขาแล้วชนะ แต่เราต้องไปอยู่กับเขา มันคืออะไรวะ
We're finished here.
หลังจากนั้นแบล็กสโตนก็ถอยทัพไม่ตีไอรอนต่อเพราะได้สมุนคู่ใจแล้ว
That was how I joined the Blackstone Legion.
เอาจริงๆนะ กูไม่เข้าใจเลย ให้วนกลับไปฟังซ้ำก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอะ
But in Ashfeld,
ต่อมาไวกิ้งได้เข้าตีไอรอน แบล็กสโตนก็ได้ให้ความช่วยเหลือโดยการส่งคนมาช่วย และแน่นอนจะเป็นใครไม่ได้นอกจาก
Blackstone! Where are our reinforcements?
I'm it!
ใช่ ทั้งหมดหนึ่งคนท้วน เอาสถานฝั่งไอรอนนี่ปวดขมับกันเลยทีเดียว
Is this a joke?
คัตโตวงลิปตามั้ง เฮ้ยเขาซีเรียสกันอยู่นะเนี่ย ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะ ไอรอนก็สามารถรบไวกิ้งชนะได้ เพราะความช่วยเหลือของเราแท้ๆ
Not bad, Blackstone. Not bad at all.
หลังจากนั้นพี่ตุ้มจากไอรอนกับวอร์เดนจากแบล็กสโตนนี่ก็ได้เป็นเพื่อนกัน หลังจากร่วมศึกกันมาก็ไม่นานนะ ต่อมากลุ่มของแบล็กสโตนก็ได้เดินกำลังเพื่อที่จะเข้ายึดป้อมที่ไวกิ้งเคยได้ยึดไอรอนไว้ แต่วอร์เดนและพี่ตุ้มของเราเนี่ยได้อาสาจะไปด้วยกันเองสองคน ซึ่งระหว่างทางนี่เราจะเจอไวกิ้งต่างๆมากมายทะลุทะลวงเข้ามาจนถึงข้างใน เมื่อพ้นมาจากค่ายเราจะเจอกลุ่มของไอรอนที่ได้ทำการทิ้งค่ายหนีพวกไวกิ้งมา เราเลยเข้าไปถาม
Why have you abandoned your posts? Why have you abandoned your posts?
เหล่าทหารไอรอนไม่ยอมให้เหตุผลแถมยังพูดกลับมาอีกว่า
Kill them.
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ห่าเฮ้ยเขามาช่วย ทีนี้เราก็สู้จนกำจัดพวกเขาได้ แต่มีกองกำลังเพิ่มเข้ามาจนเราสู้ไม่ไหว โอ้โหมีคนเหลือตั้งเยอะนี่มึงหนีไวกิ้งได้ยังไงวะเนี่ย แต่ทางเราโชคยังดีที่มีคนมาช่วยทัน อยู่ดีๆก็มีนักรบสาวนิรนามชุดดำเนี่ยมาช่วยโหโคตรเก่งเลย เข้ามาบุกเดี่ยวนี่โดนลุมเป็นสิบสิบทำอะไรเธอไม่ได้แม้แต่น้อย อ้าว กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองโอ้ยพลาดกันบ้าง ไม่มีลบสองหรอกนะ ผมว่านะผมอยู่เงียบๆดีกว่า เธอน่าจะได้รับอันตรายน้อยกว่านี้ หลังจากโบ๊ะบะโชว์เทพนู่นเทพนี่ไปสักพัก ฝ่ายของ Blackstone ก็เป็นฝ่ายชนะไป พร้อมกับการเฉลยตัวตนของแม่สาวนักรบชุดเกราะดำคนนี้ เธอมีชื่อว่า
Apollyon.
ผู้นำสูงสุดของกองทัพ Blackstone อ้าวเฮ้ย มึงชักออกอย่างนั้นเลยเหรอ เลือดไม่หมดตัวตายเหรอวะ
เฮ้ย ดึงเลือดมันก็ไหลหมดตัวดิ
ต่อมาได้จับเฉลยบางส่วนได้ แล้วก็มีการขัดขืนด้วยนะ ไอ้สองหนอนนี่ใจมันได้ว่ะ และแน่นอนบทบาทตัวประกอบทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ตายแน่ๆพวกมึงนะแต่เรื่องกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเซ
Do you know what kind of creature waits for its own slaughter? Sheep. Sheep.
อยู่ดีๆก็ไปสังหารคนที่ยอมจำนนเฉยเลย
No.
ไอ้คนที่ขัดขืนนี่แม่งเก็บไว้ เออมันก็เป็นตรรกะของเขานะ เขาก็มีเหตุผลของเขาอยู่
Welcome to the Blackstone Legion.
เอามาเป็นพวกเฉยเลย หลังจากนั้นทัพของแบล็กสโตนก็ได้มุ่งหน้าขึ้นเหนือเพื่อตีไวเพื่อตีไวกิ้งนำทัพโดยโฮเดนครอสหรือพี่เดอะร็อกของเรานี่เองตอนนี้แผนแรกก็คือต้องบุกป้อมปราการให้ได้ อะไรวะน่ะสัตว์เชื่อกูอีก ทีนี้เราก็ต้องควบคุมพี่เดอะร็อกของเราเพื่อไปบุกฐานไปเปิดประตูป้อมปราการจากด้านในให้โพลีออนสามารถนำทัพเข้าไปในป้อมปราการได้เมื่อโฮเดนครอสทำสำเร็จแบล็กสโตนก็สามารถบุกเข้าตีไวกิ้งได้อย่างง่ายดาย จากนั้นมาอีหลอบเดิมเลยใครอ่อนปวกเปียกไม่ขัดขืนนี่ประหารทิ้ง ใครแม่งดื้อๆด้านๆหน่อยเก่งๆหน่อยเนี่ยเหมือนในหมอนี่ฆ่าทหารแบล็กสโตนไปสี่สิบสองศพกูก็เก็บไว้โดยเหตุผลที่โพลีออนทำไปนั้นไม่ได้บอกลูกน้องอะไรเลยก็เลย stun กันเป็นแถว นี่มึง วางแผนอะไรไว้วะเนี่ย คราวนี้มาในบทบาทของแม่สาว assassin นามว่าเมอร์ซี่เธอได้รับภารกิจจากแบล็กสโตนให้เข้าไปแทรกซึมเพื่อทำลายป้อมปราการของพวกไวกิ้งที่บล็อกเอาไว้แน่นอน เธอทำสำเร็จอย่างง่ายดายแค่ไปแงะนู่นงัดนี่ป้อมปราการอันแข็งแกร่งของไวกิ้งก็ร่วงลงมาเป็นขี้เลยส่งผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวไปแท้ๆความร้ายกาจของเธอเนี่ย
Here.
ช่างน่าเกรงขามซะเหลือเกินทำให้ทัพแบล็กสโตนสามารถมุ่งหน้าต่อไปใจกลางเมืองของไวกิ้งได้อย่างง่ายดาย ในที่สุด ทัพของแบล็กสโตนก็ได้บุกมาถึงใจกลางเมืองของไวกิ้งโดยในรอบนี้เราจะได้รับบทเป็นวอร์เดนเหมือนเดิมซึ่งเขาต้องคุ้มกันรถกระทุ้งประตูเมืองแต่ในระหว่างทางได้เจอกัสมันเดอร์ผู้นำแห่งไวกิ้งแล้วก็ได้โบ๊ะบะกันและในระหว่างซัดเพลงดาบกันอยู่เนี่ยรถก็ได้กระทุ้งประตูได้สำเร็จแต่ด้วยแรงสั่นสะเทือนนั้นทำทำให้วอร์เดนเสียหลักกระเด็นลงสู่พื้นที่ไม่รู้จะตายหรือเป็นในค่ำคืนหิมะอันหนาวเย็นและอย่าโพสต์เม้นแรงในความคิดเห็นกันมากนักผมไม่ค่อยสบายใจกูเล่นมุกเชี่ยอะไรเนี่ยจนสักพักโพลีออนก็มาปลุกเราว่าเฮ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
On your feet.
ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะนอนแดกบ้านแดกเมืองวอร์เดนนี่ถึงกับโอ้ ปวดหัวเลยกูเฮ้ย พอเราบุกทะลวงเข้าไปต่อนี่เราก็เจอกัตมันเดอร์อีกครั้งเป็นบอสเฟสสองทีนี้มีเพื่อนมามาด้วย เอาละมึง โดนฉีดยารอบสะดือแน่กูแต่ไม่เป็นไรก็ยังล้มเขาได้แต่ดันมีลูกน้องมาสั่งให้เขาหนีไปซะก่อนนะสิหัวหน้าหนีไปเถอะครับ เอ้ยกูบอกให้มึงหนีไปไงเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นหัวหน้ามึงนะน่ะ หลังจากนั้นเราก็ฝ่าฟันสมุนของเขาจนมาเจอเขาในสภาพที่โคตรดราม่านั่งคุกเข่าอยู่หน้าบ้านเกิดของตัวเองวอร์เดนของเราที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเห็นสถานการณ์แบบนี้ก็แทบจะอดใจไม่ได้ เขาเห็นดาบ แล้วก็หยิบดาบขึ้นมา การต่อสู้คงจบลงแล้ว เดี๋ยวมึงยื่นดาบให้เขาเฉยเลย นี่มึงไม่รู้สึกเห็นใจกันบ้างหรือไง กัสมันเดอร์และวอร์เดนก็ได้ปะชดะกันครั้งสุดท้าย และแน่นอนว่ากัสมันเดอร์ก็เสียท่าให้ในที่สุด
You fought well.
มึงยังมีหน้าไปชมเขาอีก หลังจากนั้นวอร์เดนก็ได้ปลดทุกข์กับเมอร์ซี่หมายถึงว่าระบายความในใจ ไม่ใช่ ขี้
I took an oath to fight for peace.
เขาไม่พอใจการกระทำของโพลีออนเลยอยากถอนตัว อยากได้นี่ใช่ไหม ไปคาบมา เออไม่ใช่ไอ้เหี้ยฉากดีๆมันทำเสียหมดเลย ตั้งแต่นี้ไปวอร์เดนไม่ได้อยู่ฝั่งแบล็กสโตนอีกแล้ว ตัดมาที่ฝั่งของทัพแบล็กสโตนอีกครั้งโฮเดนคลอสหรือพี่เดอะร็อกของเราเนี่ยกำลังสงสัยว่าทำไมไม่เผาเสบียงทิ้งให้หมด จะเหลือไว้ให้พวกไวกิ้งอีกทำไม โพลีออนผู้เป็นแม่ทัพใหญ่ก็ได้บอกว่า หากเราทำลายทั้งหมดไวกิ้งจะเป็นปึกแผ่นเพื่อมาแก้แค้นเรา แต่ถ้าว่ามีเสบียงเหลือไว้บ้างเนี่ย พวกไวกิ้งก็จะสู้รบแข่งแย่งกันเอง ตามวิถีไวกิ้งที่เคยเป็นมา ซึ่งเป็นปณิธานที่โพลีออนอยากให้มันเป็นอยู่แล้ว
We're not here to kill them. We are here to teach them who they are. To set them free.
หลังจากนั้นโพลีออนก็สั่งให้แบล็กสโตนถอยทัพไปดื้อๆเลย ทิ้งให้พี่เดอะร็อกเราในงงเต็กอยู่ พร้อมไปเจอสร้อยของวอร์เดนที่ได้เขวี้ยงทิ้งไว้ เป็นการบ่งบอกว่าวอร์เดนเนี่ยไม่ได้อยู่แบล็กสโตนแล้วนะ อืม เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนี่ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน ดูผลประกอบการว่ามัน work ไหม จะได้มาทำต่อสำหรับวันนี้ ขอเล่าไว้แค่นี้กัน ไปนะไหว้จ้า